ก็แรกเริ่มเนี่ยเมื่อก่อนจะเป็นแม่ของอาจารย์เป็นผู้ทำพิธี เสร็จแล้วแต่หลังพอแม่เสียไปอาจารย์ก็รับการสืบทอดมาจากแม่อีกที แล้วบวกกับที่อาจารย์มีการสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่เป็นประจำ ก็เลยนั่งสมาธิขอกับครูบาอาจารย์ด้วย ก็เลยได้วิชาต่างๆเพิ่มเข้ามามากมาย
ครับ
และพระธุดงค์ก็มาถ่ายทอดให้ด้วยอีกทีนึง
อืม
เมื่ออาจารย์ทำหน้าที่นี้ถ้าจริงๆอาจารย์ก็10 กว่าปีได้แล้ว
10 กว่าปี
คือเมื่อไม่กี่ปีมานี้ก็มีไปทำพิธีที่ วัดของครูบาบุญเลิศ
อืม
ทางลพบุรี
ครับ
ท่านก็เรียกให้อาจารย์ไปทำพิธีที่วัด
จะทำพิธีอะไรครับ
ทำพิธีเอามีดเนี่ยฟันเพื่อไล่สิ่งที่ไม่ดีให้หมดจากตัว
อ๋อ
แล้วก็จะมีวัดหัวกระบือ ก็ให้อาจารย์ในพุทธาภิเษกวัตถุมงคลของหลวงปู่เทพโลกอุดร
อืม
วัดหัวกระบือเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชาหลวงปู่
ลูกจะทำการ
ลูกจะทำการ
เสี่ยงทาย
เสี่ยงทาย
พวงไข่
พวงไข่
ให้ชะตาชีวิต
ให้ชะตาชีวิต
ชี้ชัด
ชี้ชัด
ชัดเจน
ชัดเจน
ตามที่ลูก
ตามที่ลูก
ปรารถนาด้วย
ปรารถนาด้วย
สาธุสาธุสาธุ อันนี้จะดูอดีตที่ผ่านมาหรือจะดูอนาคตก่อน
อนาคตเลย
อนาคตอยากรู้เรื่องอะไร การเรียนหรือการงาน
การงานครับ
ตอนนี้ทำงานอะไรยังเรียนอยู่
ยังเรียนอยู่
เอาการงานอนาคตเป็นไงใช่ไหม
กำลังว่ะ กำลัง
อนาคตข้างหน้าไปได้ดี อยากจะทำอาชีพอะไร
รับราชการ
ราชการไปได้ดีไหมถ้าราชการไปได้ดีให้หมุนขึ้นวงกลมนะ เกิดวันอะไรนะเกิดวันพฤหัส
เกิดวันอังคารครับ
หมุนอีกหมุนให้แรงขึ้นนะ แรงขึ้นแรงขึ้น แรงขึ้น แรงขึ้นอีก แรงขึ้นอีก แรงขึ้น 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 ราชการได้นะ จะถามได้ไหม
อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องการเรียนตอนนี้ จะประสบความสำเร็จมากแค่ไหนครับ
อ๋อถ้าประสบความสำเร็จมากให้พุ่งเข้าหาตัวนะ
ครับผม
หาตัว หาตัวพุ่งเยอะๆพุ่งไปเยอะๆ พุ่งไปเยอะๆใช้ได้นะแต่ต้องขยันหน่อยนะ อย่าเจ้าชู้มากนะ เจ้าชู้น่าดูเหมือนกัน จะถามอะไรอีกไหม
ปัญหาครอบครัวครับภายภาคหน้าจะมีอะไรอีกไหมครับ
หมายถึงถ้ามีภรรยาเลยใช่ไหม
ครับผม
หรือว่าคนในบ้าน
คนในบ้านด้วยครับหมายถึงคนในบ้านนะ
อ๋อพี่น้องใช่ไหม
ครับผม
หลายคนไหม
ก็มีพี่คนเดียวฮะ
อ๋อว่าจะเข้ากันได้ดีไหม
ใช่ฮะแล้วก็ปัญหาครอบครัวพวกนี้ฮะจะมีอะไรเดือดร้อนบ้างไหมภายภาคหน้า
อ๋อข้างหน้าจะไปได้สวยงามไหมถ้าไปได้สวยงามให้หนูไปวงกลม หนูไปวงกลมให้แรงขึ้นแรงขึ้น แรงขึ้น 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 ไม่ได้ดีแต่ว่าต้องระวังเรื่องโทสะนะทำให้ใจเย็น อยากทำอะไรอีกไหม
หมดแล้วครับผม
ไม่ได้ มันไม่ใช่อันนั้นนะมันไม่ได้
วิธีก็พอว่าตั้งไม่ขึ้น
ลองประคองเองเลยป่ะ
ลองประคอง ให้เอาอ้าให้ตึงที่สุดนะเอาลง ลองประคองเองตั้งดู ก็เอากลาง5 นิ้ว
ระวังใครเลย
แล้วใครขยับไปมา ต้องขยับขึ้นขยับ
มานี่แล้วเดี๋ยวก็จะเปิดดูกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ลูกสาวน้ำตาเทียน
ลูกสาวน้ำตาเทียน
ให้ชีวิตของลูก
ให้ชีวิตของลูก
จงดีขึ้น
จงดีขึ้น
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
สติปัญญาดี
สติปัญญาดี
ปฏิภาณไหวพริบดี
ปฏิภาณไหวพริบดี
สาธุสาธุ ถือว่าดีนะเพราะว่าเทียนไม่ขาดก้มก้ม
อันนี้เลยใกล้ๆเลยด้านนี้เลย
ขอเทพผู้สูงเทพ พระเถิงองค์เทพประจำเถิงที่ได้จากไปจากตัวลูกศิษย์ ให้นี้นำแล้วสิ่งดีๆจงกลับมา ไป
ครับ
เอากันแล้วนะหัวนะ
ระวังหัว
ถ่ายเข้ามาหน่อยซูม
อ่ะปล่อยก่อน
ถ่ายเขาว่าอะไรซูม
นี่หน่อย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 
ถ่ายยาเดี๋ยวก็หายแล้วแหม เป็นทหารต้องอดทน
ไข่เพื่อการเสี่ยงทาย สามารถทำเรื่องต่างๆได้หรือ การสะเดาะเคราะห์ก็ได้ใครชะตาไม่ดีไข่ก็จะตกลงมา
อืม
แต่ใครชะตาดีไข่ก็จะไม่ตกก็จะหมุนไปหมุนมาได้ หรือบางคนหมุนไปแล้วไปตกกลางทางก็แสดงว่าไปไม่ถึงฝั่งไปเจออุปสรรคข้างหน้าการใส่น้ำตาเทียนก็เพื่อ ดูชะตาชีวิตตัวชะตาชีวิตจะดีเนี่ยยิ่งสาวก็จะยิ่งยาวยิ่งยาวขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
ถ้าชะตาชีวิตไม่ดีน้ำตาเทียนก็จะขาดทันที ก็ต้องทำการต่อชีวิตให้ ไฟวงไฟเนี่ยคำว่าไฟเพื่อเผาผลาญสิ่งที่ไม่ดีให้หมดไป เพื่อให้มีแสงสว่างโชติช่วงชัชวาลเต็มที่ และป้องกันคุณไสยด้วย ฝังตะกรุดคือคำว่าฝังนี่นะคำหมายทั่วไปบางคนจะห้อยพระ แต่บางคนลืมห้อยพระหรือบางคนไป สถานที่ต่างๆถอดแล้วลืมใส่ก็มีแต่ถ้าฝังเนี่ยก็ไม่ลืมอยู่กับตัวตลอดเวลา
ครับ
การฝังอยู่ที่เจตนาของแต่ละคนฝังเพื่อเป็นเมตตาแคล้วคลาดหรือคงกระพันการอธิษฐานจิตแต่ละครั้งก็จะส่งผลในทันที